คุณครูช่วยผมด้วย
เรื่องอะไรต้องช่วยเด็กโกหกอย่างพวกเธอล่ะ
ว่าผมโกหกครูแค่ตะดูตะดูเท่านั้น
<laughs> การโกหกมันไม่สนุกหรอกน่า
ว่าผมปีไปแล้วยกโทษให้ผมด้วย
สำนึกตอนนี้มันก็สายเสียแล้ว เจ้างูกินเด็กโกหกให้หมดไปเลย ต่อไปโรงเรียนนี้ก็จะไม่มีเด็กโกหกอีกต่อไป
ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยฉันที
เจ้าจุก เจ้าจุกเอ้ย เจ้าจุกอยู่ไหน
เอ๊ะนั่นมาเสียงคุณตานี่นา คุณตาช่วยผมด้วย
เจ้าจุกเอ้ย ตื่นได้ยัง วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะ
เอ๊ะ อะไรกันปีแพ้พระฝ่ายย้ายเหรอเนี่ย